เพจซุปเปอร์ไอช็อปขายดีเกมบริการขายรหัส Free Fire ราคาถูกเริ่มต้นที่หลักร้อยบาทเท่านั้น รับซื้อ ไอ ดี Free Fire รับไม่อั้นรับทุกแบบพร้อมจบราคาสวยๆเพจซุปเปอร์ไอช็อปสาขาสองรับฝากขาย ไอ ดี Free Fire ค่าฝากเพียงยี่สิบบาทเท่านั้นเพจจริงต้องมีผู้ติดตาม เก้าหมื่น คนขึ้นไปเพจจริงไม่โกงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเพจจะมีกิจกรรมแจก ไอ ดี Free Fire กันด้วยนะครับลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม ก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
brees channel นั่นเองครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ก็จะมาอัปเดตในส่วนกิจกรรมนะครับการแข่งขัน Free Fire World Series นั่นเองนะครับที่จะจัดขึ้นเร็วๆนี้นั่นเองนะครับผมพี่จะมาอัปเดตในส่วนของฟรีนะครับที่จะมาแจกในส่วนกิจกรรมดูไลฟ์สดนั่นเองนะครับวันนี้ห้ามพลาดนะครับใครอยากรู้แล้วก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับผมมาก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอพาไปรับของฟรีก่อนนะครับในส่วนกิจกรรม Pro League ซีซั่นหกนะครับตอนนี้หายบั๊กเป็นที่เรียบร้อยนะครับเมื่อเช้าเนี่ยก็คือมันบั๊กอยู่นั่นเองนะครับไม่สามารถกดรับได้นะครับตอนนี้สามารถกดรับได้แล้วนะครับได้ วันละหนึ่งรางวัลนะครับวันที่สองได้เป็นตั๋ววันที่สามก็คือได้เป็นตั๋วเหมือนกันนะเพราะว่า ยอดคนดูไม่ถึงแสนนั่นเองนะครับชุดก็ไม่ได้นะครับผม <coughs> ในส่วนชุดฟาโรของผู้หญิงก็ไม่ได้เนาะอ่ะแต่พี่ขอกดรับไปเลยแล้วกันนะครับตั๋ว Diamond Royale นะครับผมเฮ้ยทำไมมันค้างวะเนี่ย ปักอีกมั้งเนี่ย <coughs> ทำไมมันค้าง อ่ะกดรับไปทำไมกดรับไม่ได้ใครเป็นบ้าง เนี่ย เฮ้ย กดรับไม่ได้เฉย พี่ว่าเน็ตพี่ไวอยู่นะ เนี่ย ให้เป็นกับตัวเกมมาแหละเนี่ยมันขึ้นแบบเนี้ยโอเคไม่เป็นไรนะครับผมใครที่อ่ะโอเคได้ละ อะไรวะ โอเคอ่ะโอเครับไปละแล้วก็อันนี้ โอเครับเรียบร้อยนะครับได้คนละสี่ใบนะครับได้คนละสี่ใบเนาะนี่ก็วันที่สอง สองใบวันที่สามอีกสองใบนั่นเอง นะครับแล้วก็จะมีในส่วนกิจกรรม บี ที เอส ตอนนี้กิจกรรมมีที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยก็จะมีทางด้านของ ให้เก็บโทเค็น บี ที เอส นะครับผมอยู่ตรงไหนเอ่ยเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะ กิจกรรม บี ที เอส เอ่อ อ๋อพี่เก็บไปแล้วมันเลยหายนะครับผมพี่รีวิวไปเมื่อเช้านะครับที่เก็บไปสี่โทเค็นนะครับก็คือจะมาแลกในส่วนช่องนี้นะครับนี่นะครับ อ่าถ้าเราครบยี่สิบเนี่ยเราจะได้รถสปอร์ตตัวนี้นี่นะครับผมพร้อมเอฟเฟกต์ไฟอยู่ล้อทั้งสี่ล้อเลยอย่างเท่นะครับแล้วก็ ถ้ามีสิบโทเค็นสามารถแลกตั๋วได้เหมือนกันนะครับนี่เป็นตั๋วคูปองนะครับ Diamond Royale นะครับผมแล้วก็อีกสิบใบสามารถแลกเป็น คูปองแลกเปลี่ยนปืนก็ได้นั่นเองนะครับแลกฟรีๆเลยนะครับจำกัดเพียงสามครั้งเท่านั้นนะครับแล้วก็ skin รถได้หนึ่งครั้งหนึ่งคันต่อ ไอ ดี เท่านั้นนั่นเองนะครับแล้วก็ วันที่หกเนี่ยก็จะมีกิจกรรมนะครับแจก skin คู่หูนั่นเองนะครับนี่นะครับใครอยากได้รอได้เลยเดี๋ยวพี่มารีวิววันที่หกเช้าๆเลยแล้วกันเพราะว่ากิจกรรมเนี่ยจะอัปเดตเข้ามาตอนตีสี่นะครับเดี๋ยวพี่จะลงเช้าๆเหมือนเดิมนั่นแหละประมาณ เจ็ดโมงครึ่งนะครับหรือแปดโมงประมาณนี้นะครับพี่รีวิวทุกวันทุกกิจกรรมแน่นอนนะครับแล้วก็จะมีในส่วนกิจกรรม login เจ็ดวันกับ บี ที เอส นะครับเพื่อจะรับในส่วน skin รถฟรีๆถาวรนั่นเองนะครับนี่นะครับผมเป็น skin รถมอไซค์นะครับฟรีๆถาวรยกเซิร์ฟเลยนะครับพร้อมกับเสื้อด้วยนะครับใส่ได้ทั้งชายและหญิงนะครับเป็นเสื้อ บี ที เอส นั่นเองนะครับนี่ เท่ๆเลยทีเดียวนะครับผม ส่วนกิจกรรมอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมนอกจากกิจกรรมรับของฟรีในส่วนตรงนี้นะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่ขอพามาอัปเดตในส่วน กิจกรรมนะครับ Free Fire World Series สองพันยี่สิบสอง กันก่อนนะครับตอนนี้ก็คือข้อมูลหลุดมาหลายอย่างเลยนะครับทั้งใน ไอ จี นะครับทั้งในแฟนเพจนะครับของเซิร์ฟนงเซิร์ฟนอกนะพี่ไปเจอมาเนาะใน YouTube นะครับช่องนอกพี่ก็ไปหามานะครับให้น้องดูนะครับว่าข้อมูลเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็ของฟรีมีอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับมาเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม อย่างแรกเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอเปรียบเทียบกันก่อนนะครับสำหรับ Free Fire World Series ตั้งแต่ สองพันยี่สิบเอ็ด นะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาอ่าของ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเดี๋ยวค่อยดูนะว่า สองพันยี่สิบสอง เนี่ยจะเป็นหน้าตายังไงนะครับหน้าตาของ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็จะมีปลุกพลังนะครับแอนดูนะครับมีดูไลฟ์สดมีเช็คอินมีแลกเปลี่ยนนะครับแลกเปลี่ยนแบบยังไงแลกเปลี่ยนชุดแลกเปลี่ยนอะไรประมาณนี้ นะครับแล้วก็จะมีรางวัล login นั่นเองนะครับทีนี้ เวลาเราแลกชุดแลกไอเทมเนี่ยก็คือเราต้องเข้ามาตรงนี้ตรงคลังไอเทมนะครับแล้วก็ใช้โทเค็นนะครับ FFWS เนี่ยมาแลกนั่นเองนะครับผมเนี่ยเห็นไหมก็จะมีชุดฟรีด้วยนะครับ <coughs> เนี่ยประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นไอเทมฝั่งนี้ก็จะเป็นชุดผู้หญิงนั่นเองนะครับทีนี้ มันก็มีเปรียบเทียบนะครับอันนี้ก็จะเป็นของ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับนี่นะครับผม World Series สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จะมีของฟรีตามนี้เลยนะครับมีท่าทางด้วยมีชุดนะครับมีกระเป๋ามี skin รถมี skin ปืนนะครับมีชุดผู้ชายนี่สุ่มหรือเปล่านะครับผม skin ปืนนี่ก็สุ่มหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะครับแต่ของฟรีเนี่ย มีแน่นอนสำหรับชุดผู้หญิงนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดู สองพันยี่สิบสอง กันบ้างเป็นยังไงนั่นเองนะครับ สองพันยี่สิบสองเนี่ยเขาเปรียบเทียบแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมชุด สองพันยี่สิบเอ็ด ก็อยู่ข้างบนนะครับส่วนชุดฟรี อ่าสองพันยี่สิบสองเนี่ยจะอยู่ข้างล่างนั่นเองนะเป็นชุดสีเขียวแบบนี้เลยปะนะครับชุดผู้ชายไม่แน่ใจว่าจะฟรีหรือเปล่าต้องรอดูนะครับผมแล้วก็ <coughs> skin ระเบิดนะครับก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับข้างบนก็จะเป็นอันเก่าที่ผ่านมา สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองส่วนท่าทางนะครับเห็นปะท่าทางอันนี้ฟรีนะนะครับผมแล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นท่าทางอันใหม่นะครับสองพันยี่สิบสองนั่นเองนะครับอันสุดท้ายก็จะเป็น กระเป๋านั่นเองนะครับนี่เห็นไหมกระเป๋า สองพันยี่สิบเอ็ด ข้างบนกระเป๋า สองพันยี่สิบสอง เนี่ยอยู่ข้างล่างนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ ทีเนี้ย สำหรับกิจกรรมนะครับผมกิจกรรม สองพันยี่สิบสอง นะครับก็หลุดมาเป็นที่เรียบร้อยนี่จุดหลุดมาจาก ไอ จี เลยนะครับนี่ก็จะมีกล่อง login มีท่าทาง นะครับท่าทางตัวนี้น่าจะเป็นเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นท่าทางชุดในตำนานหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวต้องรออัปเดตนะครับแล้วก็ชุดตัวนี้น่าจะเป็นสุ่มหรือเปล่าเนาะแต่ว่ามีของฟรีแน่นอนนะในส่วนกิจกรรมนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นท่าทางไม่ว่าจะเป็นน่าจะมี ice wall ด้วยนะครับถ้าพี่เดาไม่ผิดนะนะครับเดี๋ยวต้องรอหลุดมาอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวพี่มารีวิวให้นะครับในส่วนนี้ก็คือแบนเนอร์คร่าวๆนะครับก็มีวิดีโอมาด้วยนะครับนี่นะครับก็จะมีกดเข้าตรงมุมขวาบนเหมือนเดิมเลยนะครับนี่เป็นไงนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบวิดีโอนะครับผมเนี่ยก็จะมีของขวัญหลายอย่างนะครับเห็นไหมกล่องของขวัญตัวเนี้ยนะครับน่าจะกดรับของรางวัลนั่นเองก็จะมีดูไลฟ์ทรงไลฟ์สดอะไรหลายอย่างเลยนะครับสำหรับนี้นะครับแล้วก็จะมีภาพหลุดนะครับผมนี่สำหรับ skin เครื่องบินนะครับนี่ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวตาโลโก้ของ FFWS สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับผมนี่เท่ๆเลยทีเดียวนี่ก็จะมี AirDrop เป็นแบบนี้เลยนะครับนี่สวยๆเลยนะครับสำหรับ AirDrop นะครับผมนี่ เปลี่ยนโลโก้ใหม่ นี่เท่ๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะมีบอลลูนนะครับนี่เปลี่ยนรูปใหม่ด้วย เป็นไงสวยปะ นี่ก็จะมีตาโลโก้นะครับ FFWS สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับผมทีนี้เรามาดูชุดผู้หญิงกันบ้างเป็นยังไงนะครับนี่ชุดผู้หญิงประมาณนี้ เออเป็นไงสวยไหม นี่สำหรับชุดผู้หญิงก็จะมีตาโลโก้ FFWS อยู่นั่นเองนะครับแยกออกเป็นสี่ส่วนด้วยกันนะครับเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมมันเองนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับในส่วนต่อไปก็จะเป็นท่าทางนะครับนี่ท่าทางถือโล่ ถือโล่เอ่อ FFWS นั่นเองนะครับเอาดูไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่ นี่มันจะหล่นมาแบบนี้นะ ปั๊บปึ๊บนี่แล้วก็ถือเหมือนอย่างหนักอ่ะเออประมาณนี้ <laughs> อย่างเท่ ออกแสงด้วยแล้วก็จะมี skin ปืนอันนี้พี่ไม่แน่ใจว่าฟรีหรือเปล่านะครับผมแล้วก็จะมี skin ระเบิดกล่องศพกระเป๋านะครับผมอ่า skin คู่หูก็มีนะครับผมมี airboard มีล่มนะครับผมอ่าดูดิเต็มเลยนะครับผมนี่เป็นไงมีรูปพื้นหลังรูปโปรไฟล์ skin มีดนะครับตาประจำกิจกรรมนะครับโอ้โหเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับสำหรับของฟรีแล้วก็ไม่ฟรีนั่นเองนะครับรวมกันไปหมดนั่นเองนะครับแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยพี่ว่าท่าทางยังไงก็ฟรีนะเพราะว่ามันมี ตาโลโก้นะครับตาประจำกิจกรรม Free Fire World Series สองพันยี่สิบสอง ติดอยู่นั่นเองนะครับโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้พี่ก็มาอัปเดตประมาณนี้แหละนะครับสำหรับท่าทางฟรีๆเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาตัวไปก่อนนะครับผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ